สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล มารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ เก่าบ้านๆนะคะ ฝักรัดด้วยหวายนะคะ ได้รัดหวายมาใหม่ กลั่นแน่นนะคะ สนิมขึ้นตามกาลเวลา ใบมีดเป็นเหล็กดำนะคะ ลงอักขระไว้ เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆด้านนี้ก็จะตอกลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ความยาวเฉพาะใบเจ็ดนิ้ว ยาวรวมด้ามฝัก สิบสองนิ้วครึ่ง ใบมีดเป็นเหล็กดำ จานตรงกลั่นสนิมก็กินตามกาลเวลานะคะ เก่าธรรมชาติ เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใครได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้ว สนใจก็ทักทายเข้ามา สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออานุภาพบารมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มภัย ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัย รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ